ชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง ยี่สิบเก้า นักเตะของทีมชาติสเปนก่อนที่จะตัดให้เหลือไม่เกิน ยี่สิบหก คน ทีมชาติสเปนภายใต้การคุมทีมของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ในศึกยูโรหนนี้ พวกเขาอยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับอิตาลี โครเอเชีย และอัลเบเนีย และเราไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีนักเตะคนไหนติดมาในทีมชุดนี้กันบ้าง มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตู อูไนซีมอนจากบินเบา ดาบิดลายาจากอาร์เซนอล และอเล็กเลมิโลจากเรอัลโซเซดัด ส่วนทางด้านกองหลังจะประกอบไปด้วย เซซุสนาบาสจากเซบียา ดานี่กาบาคาวจากเรอัลมาดริด โลแบงเลอร์ น็อกมองจากโซเซดัด ไอเมริกลาป็อกจากอัลนาเซอร์ นาโซเฟร์นันเดสจากเรอัลมาดริด ดานี่วีเวียนจากบินเบา เปาคูบาซี่จากบาร์เซโลนา อเล็กกิลมาโดจากเลเวอร์คูเซน และมาร์คกูกูเรยาจากเชลซี กองกลางประกอบไปด้วย มาตินซูบิเมนดี้จากโซเซียดาด โรดรี เอนันเดสจากแมนซิตี้ มิเกลเมริโนจากโซเซียดาด ฟาเบียนลุยส์จากเปเอสเซ เปดรีจากบาร์เซโลนา มาโกสโยเลนเต้จากแอตมาดริด แฟนินโลเปสจากบาร์เซโลนา อเล็กกาเซียจากคิโลนา และอเล็กบาเอนาจากบิยาเรอัล ตำแหน่งกองหน้าประกอบไปด้วย ลามีนยาเมาจากบาร์เซโลนา เฟรานตอเรสจากบาร์เซโลนา ดานี่โอโมจากไลซิก นิโก้วิลเลียมจากบินเบา อาโยเซ่เปเรสจากเบติส อัลบาโลโมราตาจากแอตมาดริด โคเซลูจากเรอัลมาดริด และมิเกลโอยาซาเบลจากโซเซดาด เรียกได้ว่าขนนักเตะดาวรุ่งมาเยอะเลยนะครับสำหรับสเปนชุดนี้ของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ สุดท้ายแล้วสเปนจะไปได้ไกลถึงรอบไหนเราก็ต้องมาติดตามไปพร้อมๆกันครับ